สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับ หนอนอัคราเดช วันนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการปรับตั้งค่านะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่น PUBG Mobile ใหม่จริงๆอ่ะคือมือใหม่เลยตรงนี้ต้องมาแล้วโอเคสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยเล่นมาก่อนอาจจะงงๆว่าเอ๊ะอะไรวะเนี่ยหน้าต่างหน้าตามันเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห เยอะแยะไปหมดการตั้งค่าเดี๋ยวเราไปดูกัน เลยโอเคครับในหน้าต่างการตั้งค่าครับเมื่อกดที่ปุ่มฟันเฟืองแล้วก็จะมาเจอกับการควบคุมพื้นฐานก็คืออันแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่สำคัญครับการควบคุมพื้นฐานปรับยิง sniper หน้าไม้ปรับยิงลูกซองตรงนี้นะครับก็จะมีคำว่าแตะแล้วยิงปล่อยแล้วยิงแตะแล้วยิงคือยังไงนะครับแตะแล้วยิงคือแบบนี้ ทัดก่อนแล้วก็ยิง แตะแล้วยิงแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับเป็น ปล่อยแล้วยิงส่วนใหญ่มือ sniper จะชอบใช้แบบนี้กันนะครับ ก็คือกดยิงค้างไว้แล้วก็เล็ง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  ปล่อยพอเราปล่อยมือจากปุ่มยิงมันก็จะยิงให้ auto เลยนั่นคือความรวดเร็วนะครับเมื่อยิง sniper เมื่อเจอศัตรูแล้วปุ๊บยิงปั๊บเจอปุ๊บยิงปั๊บเจอปั๊บยิงปุ๊บอะไรแบบนี้นะครับโอเคส่วนแรกก็ผ่านพ้นไปนะครับโหมดการซูมนะครับตรงนี้ การตั้งค่าศูนย์เล็งนะครับจะมีโหมดซูม กดแตะกดค้างผสม กดแตะก็คือกดแตะไปก่อนมันก็จะซูม หรืออีกอันนึงก็คือกดค้างไว้พอเราเอามือออกมันก็จะปล่อยให้แบบ automatic เลยนะครับ แบบผสมก็คือที่ผมใช้อยู่นั่นเองนะครับบางทีก็อยากกดค้างไว้ บางทีก็อยากกดแตะธรรมดาแต่ว่าบางคนก็ถนัดที่จะกดค้างไว้ แต่บางคนก็ถนัดที่จะกดแตะครั้งหนึ่งแล้วก็แตะอีกทีหนึ่งอันที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ สลับศูนย์เร่งด่วนครับถ้าเกิดกดปิด มีปุ่มไหนหายไปรู้ไหมครับ โอเคปุ่มที่เปลี่ยน ศูนย์เล็งหายไปนะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บ แบบนี้ มาแล้ว นี่แล้วก็จะสลับศูนย์เล็งได้เลยนะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราปิดมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับปรับทางยาวโฟกัสมีแตะกับกดค้างนะครับแตะก็คือถ้าเราแตะไว้นะครับก็คือกดทัชทีนึง แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเลือกเป็น แบบกดค้าง เมื่อเรากดขึ้น scope แล้วนะครับจะปรับระยะ มันต้องกดค้างไว้นะครับ มันต้องกดค้างไว้แล้วเลื่อนนะครับการเอี้ยวตัวนะครับตั้งค่าการเอี้ยวตัวการเอี้ยวตัวปิดหรือเปิดสมมุติว่าปิด ปุ่มเอี้ยวจะหายไปนะครับ ก็คือการเอียงนั่นเอง ถ้าเปิด ปุ่มเอี้ยวจะกลับมา ข้อดีตรงนี้ก็คือเมื่อก่อนผมไม่ใช้เลยนะครับ ปุ่มเอี้ยวเมื่อเราหลบหลังกำแพงเรากดเอี้ยวขวา หลบหลังกำแพงเรากดเอี้ยวซ้าย ก็จะทำให้ตัวเราออกไปเพียงแค่นิดเดียวนะครับทำให้ศัตรูนั้นเห็นเราเพียงแค่นิดเดียว ตรงนี้ก็โหมดเอี้ยวตัวก็มีแตะแบบแตะทีเดียว กดค้างแล้วก็แบบผสม ผมเลือกเป็นแบบผสมนะครับ เอี้ยวตัวแล้วเล็งปิดหรือเปิดนะครับสมมุติว่าถ้าปิด เราจะต้องมากดศูนย์อีกทีนะครับ นี่ก็คือแบบปิดนะ แล้วก็ขึ้น scope อีกทีหนึ่ง ก็เหมาะสำหรับคนที่ snap ยิงเก่งๆนะครับวิดวิดวิด วิดวิดอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่ผมจะเปิดไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขั้นสูงกันหน่อยนะครับ เครื่องหมายสากลให้เปิดเอาไว้นะครับ เมื่อเปิดจะสามารถ mark ตำแหน่ง item พาหนะแตะ2ครั้งเพื่อ mark ถึงอันตรายในสนามรบอย่างนี้เป็นต้น แตะ touch แค่ touch ก็สัมผัสโปรย นี่แล้วก็ mark นะครับ นี่คือเครื่องหมายสากล เนาะ โอเค เอฟเฟกต์เสียง headshot ให้เปิดไว้เมื่อยิงโดน headshot มันจะดัง ถ้าไม่ใส่หมวก ถ้าดังใส่หมวกมันจะดัง นี่ประมาณนี้ กระโดดปีนแยกหรือรวมนะครับ ผมรวมนะครับ กระโดดกับปีน ตรงนี้ แต่ข้อเสียของการรวมเนี่ย มันจะมีปัญหาเวลาเราจะกระโดดยิงสมมติศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ปะจะกระโดดยิงอย่างเงี้ยปุ๊บ ถ้าเราชิดเกินไป มันจะปีนแล้วเราก็จะมีแอนิเมชันทำให้ศัตรูยิงเราตายห่านั่นเองนะครับ รวมท่าก้มกับท่าหมอบให้ปิดไว้นะครับ ถ้าเกิดเปิดไว้เนี่ย ก้มกับหมอบจะอยู่ในปุ่มเดียวกันแบบนี้ ปุ่มนอนเราจะหายไปเห็นปะถ้าปิดนะครับ ปุ่มนอนเราจะกลับมาเห็นไหมครับ นี่หลายคนบอกว่าเอ๊ะปุ่มนอนผมหายไปไหนวะพี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ฟีเจอร์ขว้างด่วนตรงนี้ผมปิดไว้นะ นี่ดูฟีเจอร์ขว้างด่วนนะครับ เมื่อกดอาวุธขว้างแล้วเลื่อนไปเป็นประเภทต่างๆ อย่างนี้นะครับ ฟีเจอร์พื้นที่ขว้างทรงกลวยนะครับ เดี๋ยวดูตามภาพนะครับ ถ้าเรา แตะเป็นขว้างนะครับ ก็จะสามารถเลื่อนเพื่อเลือกขว้างอาวุธได้นะครับ แต่แตะเป็นสลับนะครับ จะเป็นเลื่อนเพื่อเปลี่ยนอาวุธนะครับ ผมเลือกเป็นสลับเอาไว้นะครับ ยังไม่ขว้างเลย กระโดดอัตโนมัตินะครับ ผมปิดเอาไว้นะครับ แตะหน้าจอเพื่อทำสัญลักษณ์ในตำแหน่ง ผมปิดเอาไว้นะครับ ขว้างยาอันนี้ผมเปิดไว้เผื่อ โยนยาให้เพื่อนนะครับ ใน จังหวะที่เพื่อนอยู่ระยะไกลแบบเนี้ย เราสามารถโยนยาให้กับเพื่อนได้นะครับผม โหมด UI แบบโปร่งแสงนะครับ นี่ ตรงนี้เหมาะกับการเอาไว้ทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดเอาไว้นะครับ เมื่อเราทัชค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะทำให้หน้าจอ interface ของเราทั้งหมดหายไปนะครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับการที่จะเอาไปทำคลิปจะได้ไม่มีอะไรมาลกหน้าจอนะครับ สไลด์ใน Arena นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเอาไว้นะครับ เวลาเราเล่น Arena เนี่ย มันจะมีปุ่มย่อเนี่ยจะสามารถสไลด์ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเอาไว้ ปุ่มสลับเป็น FPP นะครับ FPP ตรงนี้ปึ๊บ เราก็จะสามารถอยู่ในโหมด FPP ได้ใช้ในเมื่อจำเป็นนะครับในช็อตที่โดนชาร์จหรือว่าเจอศัตรูในระยะใกล้นะมุมมองมันก็จะกว้างขึ้นนะครับมุมมองกล้อง FPP กับ TPP นะครับ ผมปรับแค่ 80 นะครับ เอาลองปรับเป็น 90 ดู แล้วลองปรับกลับมาที่ 80 ดูที่ความต่างนะครับ เห็นถึงความต่างไหมครับ ข้อดีของมันก็คือจะมองเห็นคนได้มากขึ้นนะครับผมปรับอยู่ที่ 80 นะ FPP ก็เช่นกันนะครับความเร็วในการวิ่งให้ปรับ 100 ไปเลยนะครับความเร็วในการวิ่งก็คือ เมื่อเรากดจอยสติ๊กเนี่ยตรงนี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าวิ่งเร็วขึ้นนะแต่ว่า มันจะสามารถกดแตะไปจนถึงสุดจุดที่ให้วิ่ง auto ได้เร็วขึ้นอ่ะประมาณนี้นะครับฟีเจอร์ช่วยเหลือช่วยเล็งนะครับแนะนำให้ปิดตั้งแต่ต้นจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าเวลาเล่นไปเรื่อยๆแล้วมากดปิดมันจะเอ้ยทำไมยิงยากจังเลยสัญลักษณ์เสียงในหน้าหลักนะครับผมเปิดเอาไว้นะครับไปได้แค่ใน Aftermath นะฮะ ทำสัญลักษณ์โจมตีอัตโนมัติผมเลือกที่จะปิดนะครับ มันค่อนข้างที่จะทำให้ความคลาสสิกมันหายไปนะครับผมเลือกที่จะปิด ตรงนี้มันหมายความว่าถ้าเรายิงโดนศัตรูมันจะ mark ให้ auto เพื่อนก็จะเห็น auto นะครับ เห็นเฉพาะคนที่เปิดนะครับคนที่ปิดก็จะไม่เห็นนะมันศัตรูมันอยู่ต้นไม้ด้านหน้าใช่ไหมเวลาเรา call กับเพื่อนน่ะ ต้นไม้โว้ยต้นไม้โว้ยมันก็จะมีแบบต้นไหนวะมันจะมีความที่แบบ real อ่ะมันจะมีความแบบสนุกมากขึ้นอ่ะถ้าเกิดเปิดไว้มันผมคิดว่ามันจะ เหมือนหุ่นยนต์ไปหน่อยแบบไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือไม่ต้องคุยกันก็ได้แบบเนี้ย แต่ว่ามันก็มีข้อดีก็คือแบบความรวดเร็วในการค้นหาศัตรูครับแต่ผมเลือกที่จะคลาสสิกมากกว่าแนะนำการรักษากดเปิดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะแนะนำนะว่ายาอันไหนควรรักษาตอนไหนนะครับ ใช้ผ้าพันแผลต่อเนื่องกดเปิดเอาไว้ครับ เปิดประตูอัตโนมัติเปิดไว้ครับแจ้งเตือนเมื่อเล็งกำแพงกดปิดนะเวลาที่เจอกำแพงนะครับมันจะแจ้งเตือน ที่อยู่กับกำแพงอะไรแบบนี้นะครับผมไม่ค่อยให้มันแจ้งเตือนหรอกแจ้งเตือนมันจะขึ้นไปกับกระบะสมมุติถ้าเปิด นี่มันจะมีรูป แดงๆขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราถอยห่างออกมาแบบนี้แต่ถ้าเมื่อเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าระยะไหนที่เราจะติดกำแพงนะตั้งค่าเริ่มต้นให้กระโดดตามนะครับจะเป็นการอนุญาตให้ระบบ ตั้งค่าเป็นผู้กระโดดร่มตามหลังจากเริ่มแมตช์นะครับก็กดติดตามเพื่อนนั่นเองนะครับ gyroscope ผมไม่ได้ใช้ผมปิดเอาไว้นะครับ ฟีเจอร์เล็งผมไม่ได้ใช้ผมปิดเอาไว้นะครับ โอเคมาดูกราฟิกกันบ้างครับ ในส่วนของกราฟิกเนี่ยขึ้นอยู่กับมือถือของแต่ละคนเลยถ้าอยากให้มันไหลลื่นก็ปรับมาต่ำสุด นะครับแล้วก็เลือก FPS เป็น frame rate เป็นสูงสุดนะครับ มันก็จะแบบ มันก็จะลื่นไหลอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าชอบแบบภาพสวยแบบสวยเวอร์นี่แบบนี้นะครับในส่วนของกราฟิกเนี่ยมันสามารถแยกได้นะครับว่าเราจะตั้งกราฟิกที่ล็อบบี้แบบเลิศเลอแล้วต่อสู้เป็นแบบธรรมดาหรือว่าจะในหน้าล็อบบี้เนี่ยก็จะเป็นแบบธรรมดาด้วยก็แล้วแต่นะครับสไตล์มีผลทันทีผมเลือกสีสันสดใสเนื่องจากว่ามันจะแจ่มแมวอะ ภาพของเกมมันจะชัดแล้วก็สีสดขึ้นมันจะสวยขึ้น นะครับ ปรับความละเอียดภาพนะครับ ถ้าเราปรับความละเอียดมันสูงสุดเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับเรื่องการใช้แบตเตอรี่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ โหมดตาบอดสีตรงนี้ก็คือ มันจะสลับสีนะครับ สำหรับคนที่เป็น มีปัญหาเรื่องตาบอดสีนะครับ โหมดเงานะครับ ผมเปิดเอาไว้นะครับความสว่างผมเปิดไว้ที่ 124 หน้าจอที่ไม่ใช่ขนาดมาตรฐานนะครับก็อันนี้ก็เหมาะสำหรับ มือถือที่ไม่ได้มาตรฐานของตัวเกมก็มาปรับตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับกราฟิกปรับแบบอัตโนมัติถ้าหากว่ามี frame rate ที่มันแกว่งมันจะปรับให้ auto ผมเลือกปิดเอาไว้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอฟเฟกต์กันบ้างสีเลือดนะครับ สีเลือดการโจมตีเนี่ยผมเลือกเป็นสีแดงนะครับเราสามารถมาปรับได้เสียงตรงนี้ผมปรับเป็น ultra นะต่อไปครับปุ่มแบบกำหนดเองนะครับมาดูในส่วนของยานพาหนะนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกได้จะเป็นแบบจอยสติ๊กหรือว่าปุ่มควบคุมหรือเป็นปุ่มแบบจอยเดี่ยวนะครับก็สามารถเลือกได้ โอเคในการตั้งค่าตรงนี้ก็ มีการตั้งค่าปุ่มเยอะแยะมากมาย เอาแบบถ้ามือใหม่เลยนะผมแนะนำให้เล่นแบบเดิมๆไปก่อนนะครับไม่ถนัดตรงไหนค่อยขยับการเลือกปุ่มตามผู้อื่น มันก็มีข้อดีนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหมาะกับเรามันก็จะมีข้อดีแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เหมาะกับเราเนี่ยมันจะต้องไปตั้งค่าแล้วก็ เริ่มต้นเล่นใหม่เพื่อให้มันเหมาะสมกับเราตรงนี้เราสามารถมาตั้งค่าได้นะครับความไวตรงนี้ความไวผมแนะนำอย่างนี้นะครับให้ตั้งเป็นความไวต่ำ เล่นไปก่อนนะครับเล่นไปก่อนแล้วก็ ถ้ามันช้าเกินไปก็ปรับมาเป็นความไวปานกลาง ถ้ามันยังโอ้โหยังช้าอยู่เลยลูกพี่ ก็มาปรับเป็นความไวสูงนะครับค่อยๆปรับไปทีละนิดนะครับเล่นให้ชินไปก่อนนะครับผมเลือกเป็นความไวต่ำผมตั้งค่าจากโรงงานเลยนะ ตั้งค่าการเก็บ auto ให้เปิดเอาไว้นะครับเก็บกระเป๋าสะพายอัตโนมัตินะครับกระเป๋าเลเวล3ให้เก็บเลยนะครับ เก็บปืนพก auto ให้ตั้งค่าเปิดเอาไว้นะครับเก็บศูนย์เล็งเอียงแบบอัตโนมัติผมไม่เปิดนะครับ เก็บศูนย์เล็ง auto เปิดเอาไว้นะครับไม่เก็บศูนย์เล็งที่ทิ้งเอาไว้ไปแล้วนะครับ คือสมมุติว่าเราทิ้ง red dot ไว้เนี่ยแล้ว เผลอเดินผ่าน ถ้าเกิดเปิดเอาไว้เนี่ยมันก็จะไม่เก็บให้นะ magazine เราเลือกเป็นความจุนะครับ ผมจะไม่เลือก reload เร็วเป็นอันแรกนะ อันนี้ก็เป็นพวกกระสุนนะครับที่เราจะต้องมา setting หรือถ้าไม่ setting เนี่ยเขาก็จะให้ปรับมาให้ auto อันนี้คือผมเซตไว้แล้ว นะครับผม อุปกรณ์เสริม อันนี้ก็จะเป็นแบบ special หน่อย ถ้าเกิดว่าปืน M4 เนี่ย ผมอยากได้อะไรเป็นอุปกรณ์เสริม ผมก็เซตไปเลย แบบนี้ แบบนี้ อยากได้แบบ auto เลยไวๆเลย มาไวๆเลย เอาไปฟึบฟึบฟึบ ก็ปรับได้เลยนะครับ แบบนี้นะ เป้าเล็งนะครับ เป้าเล็งเลือกสีเป้าเล็งนะครับศูนย์ red dot อันนี้เรามาเลือกสีเป้าเล็งได้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของหน้าจอการตั้งค่าทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับ หรือว่ายังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันคืออะไรยังไงก็สามารถมาดูคลิปนี้แล้วก็ปรับไปใช้ตามได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เดี๋ยวจะมีทริปและทริคอื่นๆสำหรับมือใหม่ มานำเสนอกันอีกแน่นอน วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ